สั่งจิตให้รวย อี พี ห้า สำหรับท่านที่ต้องการฟังย้อนหลังสามารถไปที่ playlist สั่งจิตให้รวยได้เลยนะครับ คนที่รวยทำไมยิ่งรวยมากขึ้น ทำไมคนจนยิ่งจนมากขึ้น ก็เพราะว่าเหตุผลง่ายๆก็คือเขาสำนึกรู้คุณในเรื่องของความร่ำรวย สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นคนรวยส่วนใหญ่เขาจะสำนึกรู้คุณ ถึงคุณภาพชีวิตที่มี ความร่ำรวยต่างๆ สุขภาพที่ดี และความสัมพันธ์ต่างๆนานาที่ดี สิ่งที่พวกเขาต้องการก็จะดึงดูดเข้ามาครับ เพราะว่าพวกเขาหมกมุ่นกับความร่ำรวย ในขณะที่คนจนก็หมกมุ่นกับความขาดแคลนหรือความยากจนนั่นเอง ทุกๆอย่างที่เราได้รับในวันนี้ที่เป็นเหตุการณ์ในชีวิตจริงเนี่ย มันถูกดึงดูดเข้ามาในสภาวะของจิตใจ จิตใจของเราต่างหากที่เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเรามีจิตใจคิดถึงความเหลือเฟือ ความเหลือเฟือนั้นก็จะเข้ามาหาเรามากขึ้น ความคิดที่เป็นมโนภาพของความร่ำรวย ได้ทำให้เกิดความร่ำรวย ความคิดที่เป็นมโนภาพของการขาดแคลน ก็ทำให้เกิดความขาดแคลน ความคิดที่เป็นมโนภาพของการเดินทาง ได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์เป็นโอกาสในการที่คุณอยากจะคว้ามัน หญิงสาวคนหนึ่งเริ่มทำการนึกเห็นภาพประสบการณ์ของการพักอยู่ในโรงแรมที่สเปน จิตใต้สำนึกของเธอได้เปิดหนทาง และขยับขยายความตรึงใจในการเดินทางของเธอ ไปสู่การดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ สุดท้ายแล้วเธอก็ได้ไปที่โรงแรมนั้นจริงๆ นั่นคือตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้นะครับ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันมักจะขยายสิ่งที่คุณคิดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นจงหมกมุ่นในสิ่งที่คุณต้องการ เป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ใช่ตัวหลอก เช่น ความขาดแคลนหรืออุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาได้ยกตัวอย่างหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่โอป้าทำอยู่เช่นเดียวกัน ตัวอย่างของเขานะครับก็คือเด็กหนุ่มอายุ สิบสี่ เนี่ยได้เขียนบันทึกถึงความฝันของเขา อยากจะย้ายไปที่ยุโรปครับ แล้วก็อยากจะไปเรียนเป็นมัคคุเทศก์ จากนั้นเนี่ยเขาก็ยังเขียนต่อไปถึงแม้ว่าณปัจจุบันเขาจะยังไม่ได้รับผล แต่พอต่อมาครับเขาเขียนมาเรื่อยๆนะในเรื่องของความสำเร็จว่าเขาอยากจะไปไหนยังไง เขาเขียนซ้ำๆย้ำๆ จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยได้รับทราบนะครับสิ่งที่เขาต้องการทำให้วันหนึ่งเนี่ยจิตใต้สำนึกของเขาแสดงบทบาทโดยการที่ญาติผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ได้มาเติมเต็มความปรารถนาของเด็กคนนี้ ก็ได้พาเด็กคนนี้ย้ายไปที่ยุโรป แล้วก็ได้ไปเรียนเป็นมัคคุเทศก์ตามที่หวังตั้งใจครับ ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยได้สั่งจิตเนี่ยโดยการเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยการสั่งจิตมีหลายแบบนะครับ ในที่เราฟังหลาย อี พี มาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการใช้ affirmation และก็ยังมีในเรื่องของการจินตนาการ การเขียนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณถนัดแนวไหนก็เอาไปทำเป็นการบ้านสำหรับตัวเองได้นะครับ คีย์สำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือเขาให้เราศรัทธาและเชื่อใจในจิตใต้สำนึกของตัวเรา ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมองว่าเหมือนพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราคิดอยู่เรื่อยๆ ถึงความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความเหลือเฟือที่เราอยากได้ การงานที่เราอยากมี ความสัมพันธ์ที่เราอยากมี จงคิดถึงการเพิ่มจำนวนขึ้นของสิ่งต่างๆที่คุณอยากได้ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณใส่ใจและโฟกัสเนี่ยมันจะขยายและเติบโตครับ ซึ่งก็ตรงกับหลักการของ เอ็น แอล พี มันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นในชีวิตจริงของคุณ ในประสบการณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นจงรักษาความเอาใจใส่ของคุณ กับสิ่งใดก็ตามที่คุณอยากจะได้ จงหมกมุ่นอยู่กับมัน ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ความปรารถนาดี ความร่ำรวยเนี่ยอะไรล่ะที่คุณอยากจะได้ จงคิดถึงมันให้บ่อยมากขึ้น มากขึ้น และพวกมันจะพัฒนาขึ้นในจิตใต้สำนึกของคุณ จากนั้นคุณก็จะดึงดูดบุคคลสถานการณ์ต่างๆเข้ามา เพื่อทำให้คุณเจริญรุ่งเรือง มีคำคำหนึ่งครับที่โอป้าชอบมาก ซึ่งโอป้าไปสัมมนาพัฒนาตัวเองเขาบอกว่าให้เราคิดถึงความร่ำรวยความสำเร็จเนี่ยในระดับที่เรียกว่าลมหายใจกันเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้ก็กล่าวตรงกับประโยคที่โอป้าเคยได้ยินเช่นเดียวกันครับ เขาบอกว่าบุคคลที่ร่ำรวยเนี่ยจะอยู่ในทัศนคติที่ว่าด้วยความร่ำรวยและความเหลือเฟือ เปรียบเสมือนกับอากาศที่เราได้หายใจเข้าไป ตรงกันเลยใช่ไหมครับ เป็นเรื่องดีมากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ได้ตรงกับวิชาที่เคยเรียนมานะครับ และเขาบอกเลยว่าถ้าเราหมกมุ่นกับมัน มันจะสร้างภาพขึ้นมาได้เร็วมากขึ้นและแน่นอนเวลาที่ใครบางคนคิดถึงความขาดแคลนก็เช่นเดียวกัน ชีวิตก็จะลำบากมากขึ้นมากขึ้น คุณก็จะดึงดูดคุณสมบัติต่างๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยเงินไหลออกหรือไม่มีเงินหรือเป็นหนี้เป็นสินมากขึ้น หรือชีวิตยากลำบากมากขึ้น เช่นเดียวกันครับ อะไรที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกในเรื่องของการรู้จักกับความร่ำรวย สามารถทำได้ดังนี้ครับ พูดคำว่าฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสำหรับอะไรก็ว่ากันไปครับ เช่น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับร่างกายที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง ฉันรู้สึกขอบคุณกับรถที่ฉันได้ขับ อันนี้เป็นต้น ก็สามารถเติมประโยคที่คุณต้องการได้เลยนะครับ แนะนำก็คือขอบคุณสรรพสิ่งประมาณนี้ครับ ฉันรู้สึกขอบคุณเตียงนอนของฉันที่ทำให้ฉันนอนหลับสบายเหลือเกิน อันนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถพูดอย่างนี้ได้ทุกวันจะเป็นเช้าเที่ยงเย็น หรือตามสะดวกที่คุณต้องการได้เลยครับ จงเชื่อและคาดหวังในความร่ำรวยของความไม่มีที่สิ้นสุด และสุดท้ายสิ่งที่ดีที่สุดก็จะมาหาคุณอย่างสม่ำเสมอ นั่นหมายความว่าคุณหายใจเข้าออกก็มีแต่ความร่ำรวยและความเหลือเฟือ สิ่งนี้ก็จะดึงดูดมาหาคุณได้เร็วมากขึ้น จงเพิ่มพลังให้แก่ความสามารถของคุณในการสร้างชีวิตที่ร่ำรวย ด้วยการทำซ้ำๆซ้ำๆเกี่ยวกับบทความที่เรียกว่าการขอบคุณนะครับ ความไม่พอใจ ความกังวล ความกลัว ความเศร้า ความรู้สึกไม่เป็นมิตร คือยาพิษของจิตใจ ที่ปล้นเอาความรู้สึกดีกับตัวเอง ความกระตือรือร้น ความสนอกสนใจของคุณออกไป ความผิดปกติร้ายแรงทางด้านการกินอาหารบ่อยครั้ง มันจะเป็นรูปแบบที่ปลอมตัวของการฆ่าตัวตาย หรือก็คือวิธีในการแก้แค้นใครสักคน คำตอบก็คือการเปิดจิตใจและหัวใจ ให้กับการหลั่งไหลเข้ามาของความรักจากเบื้องบน และการตระหนักรู้ว่าผู้อื่นนั้นมีความห่วงใยและรักคุณอย่างแท้จริงมันก็มีในโลกใบนี้ และจะนำมาซึ่งการบำบัดรักษาและการเปลี่ยนแปลงอันสมบูรณ์แบบ หลายคนเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องของรักที่แท้จริง คนที่ซื่อสัตย์หรือคนที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้เขาย้ำเรื่องของการเชื่อใจ ในเรื่องของจิตใต้สำนึก และผู้คนที่อยู่รอบกายเรา ให้เรามีความรู้สึกรักปิติยินดี ชื่นชมผู้คนให้มากนะครับ มากกว่าการที่จะเกลียด เศร้ากังวล การที่เราเนี่ยจะดึงดูดสิ่งดีๆนะครับ มันเริ่มจากพลังแห่งความรัก ความปรารถนาดี สันติสุขจากภายใน และความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีความกังวลเครียด เกลียดหรือโกรธนะครับ มันเป็นการปฏิเสธความร่ำรวย เพราะฉะนั้นจะต้องฝึกเรื่องนี้ให้มากนะครับ หนังสือเล่มนี้ยังได้บอกอีกนะครับว่าไม่ว่าวัตถุเชิงความศรัทธาของคุณจะเป็นจริงหรือเท็จ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์จากมันอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคุณจะเป็นผลลัพธ์ของมันเช่นเดียวกันครับ มีตัวอย่างหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งน่าสนใจมากๆครับ เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับพูดติดอ่างได้จุดไฟจินตนาการของเขาว่า ถ้าเขาเนี่ยได้ไปนอนหลับนะครับพักผ่อนในห้องพักของนักบุญเควิน ซึ่งเขาเคยอาศัยอยู่เนี่ยเขาก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เขามี จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยได้ยอมรับความเชื่อ และสุดท้ายเขาก็หายจากโรคจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใต้สำนึกเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคือจริงหรือไม่จริง แต่มันจะรับข้อเสนอจากที่คุณเนี่ยคิดบ่อยๆย้ำๆซ้ำๆและศรัทธาครับ ศรัทธาที่แท้จริงจะประกอบไปด้วยความเชื่อที่ว่าการแสดงตัวอันไม่มีที่สิ้นสุดที่ได้สร้างตัวคุณขึ้นมา รับรู้ถึงกระบวนการและหน้าที่ทั้งหมดของร่างกายของคุณ และรู้ว่าเมื่อคุณหล่อหลอมรวมกับมันด้วยความเชื่อมั่น ผลลัพธ์ก็จะตามออกมา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณกับความคิดของคุณเนี่ยมันสอดคล้องกัน จิตใต้สำนึกเนี่ยก็จะให้ผลลัพธ์ตามที่คุณร้องขอหรือศรัทธาครับ หนังสือเล่มนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับคำว่าสั่งจิตให้รวยเนี่ยในที่นี้อาจจะเป็นรวยเงินรวยสุขภาพรวยการงานและเหลือเฟือต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับก็มีในเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เขายกตัวอย่างเคสหนึ่งครับว่ามีคนที่มีอาการป่วยนะครับแล้วเขาเนี่ยไม่สามารถรักษาหายได้เลย สิ่งที่พวกเขาทำก็คือศรัทธานะครับแล้วก็สวดอ้อนวอน ซึ่งในฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าสวดอ้อนวอนนะแต่บ้านเราอาจจะเรียกว่า self talk หรือ affirmation นะครับและแน่นอนครับเขาบอกว่าในขณะที่คนหนึ่งคนเนี่ยสวดอ้อนวอนเพื่อทำการรักษาจริงๆแล้วการรักษาเนี่ยด้วยยาอาจจะหายครับแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราลองทบทวนดูซิว่าเราเคยโกรธแค้นใครเราเคยเกลียดใครการให้อภัยที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นที่จะเข้ามาแทนที่ความรู้สึกผิดฉุนเฉียวและโกรธเคือง เมื่อใดก็ตามที่เราให้อภัยคนอื่นแล้วมันก็จะมีอาการที่ดีขึ้นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่ก็เพราะว่ามันจะไม่มีความรู้สึกเสียดแทงอยู่ในจิตใจมันจะไม่อึดอัดหรอกครับ การที่เราจะร่ำรวยมากขึ้นมีสุขภาพดีมากขึ้นนะครับเราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำมาที่ผ่านมาและเราอาจจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่นอย่างเต็มใจมันก็จะเป็นความสมบูรณ์แบบของทั้งทางจิตและร่างกายเมื่อเกิดอย่างนี้แล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นร่ำรวยมากขึ้นครับเพราะไม่มีอะไรติดค้างในใจคุณแล้ว อารมณ์ในแง่ลบที่บ่อนทำลายจะปิดกั้นการทำงานในจิตใต้สำนึกของคุณและก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างเลยทีเดียวอาจจะไม่มีสาเหตุก็ได้นะครับในขณะที่คนคนหนึ่งเนี่ยที่มีความรู้สึกผิดเขาจะรู้สึกว่าเขาควรจะถูกลงโทษแต่สิ่งที่เขาไม่อาจจะเห็นได้ก็คือเขากำลังลงโทษตัวของเขาเองและแน่นอนครับเรื่องนี้จึงสำคัญว่าทำไมการให้อภัยจึงสำคัญมากนัก จำเป็นมากครับที่คุณจะต้องฝึกให้อภัยตัวเอง ในการเก็บเอาความคิดในแง่ลบ และบ่อนทำลายเกี่ยวกับตัวเองและคนอื่นๆเข้ามา และหลังจากนั้นคุณก็ตั้งเจตจำนงเลยว่า คุณจะไม่ทำสิ่งนี้อีกต่อไป เมื่อใดก็ตามที่มีความคิดในแง่ลบได้เข้ามา คุณก็จะต้องบอกกับตัวเองว่า ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง เป็นต้นครับ จำไว้เลยนะครับว่าชีวิตไม่เคยลงโทษเรา การแสดงตัวในเรื่องของผลลัพธ์ที่คุณเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือความร่ำรวยต่างๆเนี่ยมันมาจากการที่คุณคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเหตุก็คือความคิดทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกล่าวโทษตัวเองอยู่บ่อยๆ วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในทางที่ไม่ดี มันคือยาพิษทางจิตใจที่เป็นบ่อนทำลาย ที่ส่งผลต่อการติดเชื้อในร่างกาย ในระบบจิตวิญญาณของคุณ และทำให้คุณกลายเป็นคนที่ล้มเหลวได้ครับ จงตัดสินใจตอนนี้เลยว่าคุณจะลืมอดีต และคุณจะเรียนรู้จากบทเรียนของอดีต และทำจิตใจของคุณให้อิ่มเต็มด้วยพลังแห่งความรัก นั่นก็คือเริ่มจากรักตัวเอง จงตระหนักรู้ว่าความรักตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่จะลบล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เหมือนตัวของมันออกไป นั่นก็คือเมื่อเรารักตัวเองมากพอ เราจะเลือกแต่สิ่งที่สำคัญและดีที่สุดให้กับตัวเองครับ ไม่ว่าอดีตของคุณจะเป็นยังไง คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมาในตอนนี้ได้โดยการฝึกที่จะเติมเต็มจิตใต้สำนึกของคุณ ด้วยแบบแผนของความคิดในการใช้ชีวิตณปัจจุบัน ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น แล้วคุณก็จะลบล้างและบีบบังคับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณเจอในตอนนี้ออกไปได้ นั่นก็คือปัญหาและอุปสรรคที่คุณเจออยู่ การทำสมาธิเนี่ยจะช่วยให้คุณปรับปรุงแก้ไขชีวิตได้ดีขึ้น การพูดกับตัวเองก็จะทำให้คุณปรับปรุงแก้ไขชีวิตได้ดีขึ้น การคิดก็จะทำให้คุณปรับปรุงแก้ไขชีวิตได้ดีขึ้น สุดท้ายแล้วเมื่อคุณหมกมุ่นกับความร่ำรวย สุขภาพที่แข็งแรง การมีชีวิตที่มีสุข คุณภาพชีวิตที่ดี ก็จะทำให้เส้นทางของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากครับ และนี่ก็เป็นสรุปหนังสือสั่งจิตให้รวยใน อี พี ห้า นะครับ ยังไงมาติดตามกันใน อี พี หก ถัดไปนะครับ สำหรับคนที่อยากจะฟังย้อนหลังสามารถไปที่ playlist หนังสือสั่งจิตให้รวยได้เลยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ